สวัสดีครับ วันนี้มาดูมาชมไก่งวงไจแอ้นท์กำลังกินอาหารกินหญ้าในภาคเที่ยงภาคกลางวันนะครับกำลังกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยตัวก็โตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะครับอีกไม่กี่เดือนก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วนะครับกำลังน่ารักน่าชังกำลังซุกกำลังซนกุบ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 เดี๋ยวก็จิกนะครับเดี๋ยวก็จิกกบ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 กำลังกินอาหารนะครับ อยู่ในอาการที่สบายสบายลมเย็นสบายครับโดยรอบมีครับหญ้านะครับมีแหล่งน้ำนะครับมีป่าหญ้ามีอาหารแหล่งอาหารของมันโดยรอบบรรยากาศดีนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับเลี้ยงไปดูเล่นนะครับไว้ศึกษาดูก่อนนะครับว่าจะสำเร็จไหมนะครับนี่ก็คือที่ให้น้ำนะครับเป็นน้ำหยดเปิดแรงก็ได้เปิดค่อยๆไว้นะครับเป็นน้ำระบบโซลาร์เซลล์นะครับระบบโซลาร์เซลล์เป็นน้ำหยดทีละนิดทีละนิดเป็นน้ำหยดทีละนิดทีละนิดอยากก็ออกมากินนะครับถ้าอยากก็มุดหัวออกมากินเจาะรูเล็กๆพอศีรษะลอดออกมาได้นะครับออกมาแล้วครับกินทีละตัวกินทีละตัวทีละตัวนะครับหิวเมื่อไหร่ก็จิบกินเมื่อนั้นอยากออกข้างนอกก็ออกไม่ได้นะครับออกไปแล้วก็สู้สัตว์สุนัขไม่ได้นะครับยืนให้มันกัดเฉยไม่รู้จักระมัดระวังเลยก็เลยให้อยู่ในคอกนี่แหละปลอดภัยดีกว่านะครับก็คลิปนี้ก็เป็นการถ่ายให้ FC ได้ชมได้ดูนะครับความน่ารักของไก่งวงพันธุ์ไจแอ้น เลี้ยงตามประสีประสานะครับ ทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง ก็นำภูมิปัญญาจากปราชญ์อาจารย์ทั้งหลายมาพัฒนามาปรับมาปรุง ดีก็ดีไป ไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ แต่ก็ดีขึ้นโตขึ้น โตวันโตคืนอยู่นะครับ เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เรามีกำลังก็เลี้ยงไป จุดสำคัญก็คือเป็นการตัดหญ้าดายหญ้าช่วยเรานะครับ เป็นเครื่องมือตัดหญ้า ดำๆ นี่ก็คือพันธุ์ลูกผสมอเมริกันบอลนะครับ สีขาวเป็นไจแอนท์ลูกผสมนะครับ พันธุ์ไทยผสมไปผสมมาหลายสายพันธุ์ ก็เป็นพันธุ์ที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ตัวโตไวนะครับ ส่วนพันธุ์อเมริกันบอลเป็นพันธุ์ไทยมานานแล้วครับ ก็ไม่โตเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ นำลูกนะครับ มาเลี้ยงนะครับ ก็คือนำไข่ เก็บไข่จากแม่มาฟักครับ จากแม่มาฟัก มาฟักในตู้ฟักตู้ไฟฟ้านะครับ ก็ลองผิดลองถูกไปนะครับ ฟักได้ก็ได้ ฟักไม่ได้ก็แล้วไปครับ เป็นการฝึกหัดฝึกฝนนะครับ ฝึกหัดฝึกฝน พอได้เอาไว้เลี้ยงดูเล่นไว้แจกคนในชุมชนนะครับ เพื่อเป็นการเรียกความสนใจสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเลี้ยง ก็ดูเป็นความรู้เป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อมีคนสนใจนะ ก็สามารถที่จะศึกษาได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังอุบไปอยู่นะครับ นะ เป็นเพียงว่านะ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ อุบไว้อยู่นะครับ ยังไม่ปล่อยนะครับ ก็คือเอาไว้ศึกษาดูก่อน ว่าเราจะไปรอดไหม เราจะสำเร็จไหมครับ ก็น่ารักดีนะครับ เชื่องดี เชื่องดีนะครับ โอ้ จับได้นะครับ จับได้ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปลูก อย่าเพิ่งไป มา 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 ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ เพศผู้ เพราะมันมีหงอนยาวที่ดั้งที่จมูกแล้ว มา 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 เพศเมียหงอนก็จะไม่ใหญ่นะครับ ก็เชื่องนะครับ เลี้ยงง่าย ตัวโตไว พอได้ชมได้ศึกษานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณไว้เท่านี้ครับ